안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง CHIQUITA จาก Baby Monster นั่นเองนะครับ มาแล้วน้องมาแล้วนะครับ canny ของเรามากับคลิป Introducing CHIQUITA นั่นเอง บอกเลยว่าในคลิปนี้นะครับมีแต่มวลความสดใสน่ารักของมักเน่น้อยแห่ง Baby Monster เปิดคลิปมาเนี่ยก็ได้รับคำยืนยันจากป่าหยางแล้วนะครับว่า chiquita นั้นเป็นเด็กที่เพิ่ง train มาไม่นานใช้ระยะเวลาฝึกซ้อมเนี่ยสั้นที่สุดมากกว่า member คนอื่นในวงเลย แต่ chiquita นั้นเกิดมาเพื่อมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย ยืนยันครั้งแรกจากป่าหยางนะครับบอกว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยก็ประทับใจในตัว canny มากๆ บอกเลยว่าจะต้องให้ canny อยู่ในวง Baby Monster ให้ได้ และสุดท้ายนะครับ canny เนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในวงเป็น member คนสุดท้ายใช้ระยะเวลาฝึกซ้อมน้อยที่สุด หลังจากการประเมินเสร็จเนี่ย canny ไม่ได้มีถูกติหรือว่าไม่ได้มีคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรเลยนะครับ มีแต่คำชื่นชมทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อม ความโดดเด่น ความที่กล้าสบตากล้าแสดงออกกล้าที่จะพุ่งสายตาไปยังคนที่ดู โดยเฉพาะปายางนั่งอยู่ตรงหน้าแต่ว่า chiquita นั้นเนี่ยไม่มีแม้แต่วี่แววของการหลบสายตาเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับทั้งที่อายุยังน้อยขนาดนี้แต่เหมือนกับว่าฝึกมานานมากๆปายางชื่นชมจริงๆ ในคลาสสอนเรียนการร้องเพลงเองเนี่ยคุณครูก็ชื่นชมนะครับว่า chiquita นั้นเป็นเด็กน้อย แต่ว่าพยายามที่จะหาลายร้องของตัวเอง หาเสียงของตัวเองให้เจอ แล้วก็หาสไตล์การร้องของตัวเองที่ชื่นชอบและก็เจอแล้วจริงๆ แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับของ chiquita ที่โทรหาคุณแม่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับทุกคน และก็แถมแซวคุณแม่ด้วยว่าหน้าเหมือนตุ๊กตาที่คุณยายให้มา พร้อมกับบอกเลยว่าเป็น roommate กับพี่อายอนนะครับโชว์รูปที่ถ่ายด้วยกันไปอีกหนึ่ง ตอนโทรหาคุณแม่ก็พูดไทยเลยว่าเมื่อไหร่จะมาหาน่าจะคิดถึงคุณแม่แล้วก็คิดถึงที่บ้านมากๆเลย เดี๋ยวน่าจะมีการได้เจอกันแน่นอนนะครับระหว่างน้อง canny กับคุณแม่นั่นเอง คุณแม่น่ารักมากๆเลยหน้าเด็กสวยมากๆนะครับไม่แปลกใจเลยที่ chiquita เนี่ยจะน่ารักขนาดนี้ นอกจาก chiquita เนี่ยจะมาคนเดียวในตอนต้นๆแล้วนะครับ หลังๆมาเนี่ยพาพี่แพรมาด้วย ทั้งสองคนเนี่ยน่าจะงงๆกันอยู่เหมือนกันนะครับเฮ้ยเราเป็นคนไทยใช่ไหมพี่แพรแต่ว่าเราต้องพูดภาษาเกาหลีด้วยกัน มันจะแบบงงๆหน่อยแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเขินๆกล้องอยู่หน่อยหนึ่งนะครับแต่พี่แพรก็คือ support น้องดีมากๆเลย ไม่ว่า chiquita จะเต้นจะเล่นอะไรพี่แพรก็ดูเอ็นดู แถมยังมีโมเมนต์ที่แบบว่าค่อนข้างแปลกๆงงๆนะครับที่คนไทย2คนมาสอนกันพูดภาษาเกาหลี แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็คือทำได้ดีมากๆ chiquita ก็ไปซ้อมนะครับ ซ้อมร้องเพลง ซ้อมเต้น และก็ยังมาบอกด้วยว่าหนูนั้นชอบกินส้มมากๆ ส้มคือ my favorite food ของตัวเองเลย แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์หนักที่สุดนะครับนั่นก็คือการมาของพี่ lisa นั่นเอง จากรูปที่เราเนี่ยเห็นหลุดออกมาในตอนนั้นที่เหมือนว่าพี่ lisa พาน้องๆนะครับไปเที่ยวไปช้อปปิ้งความจริงแล้วก็คืออยู่ในคลิปนี้นี่เอง พี่ lisa เนี่ยพาน้องๆ ทั้ง canny แล้วก็น้องแพรนะครับ ไปทานอาหารไทยที่ร้านอาหารไทยครับผมที่ประเทศเกาหลีนั่นเอง ทั้ง 3 คนก็ได้พูดคุยเม้าท์มอยกันนะครับ มีทั้งภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยสลับกันไปสลับกันมา ทั้งแพรแล้วก็ canny เนี่ยดูตื่นเต้นมากๆ แต่คนที่ดูตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็น canny นะครับ เพราะว่า My Main ของเขาเนี่ยเดินทางมาแล้วก็ได้เจอพี่ lisa ที่เป็นไอดอลของตัวเองและเป็นคนดังมากๆเนี่ยอยู่ตรงหน้าได้พูดคุยกันได้มอบของขวัญให้ และพี่ lisa เนี่ยก็เตรียมของขวัญมาให้ด้วยเป็นอัลบั้มพร้อมลายเซ็นแบบสดๆตรงหน้าเลย หลังจากที่ได้พูดคุยเมาท์มอยกันไปนะครับ ทั้งสองคนก็นำเอาคลิปเต้นของตัวเองเนี่ยมาให้ mentor lisa ได้มีการคอมเมนต์ด้วยพี่ lisa ก็ให้คำแนะนำไปทั้งน้องแพรแล้วก็น้อง canny เลย chiquita หรือ canny ของเรานั้นเนี่ยก็ดูดีใจมากๆที่ได้ทั้งคำคอมเมนต์จากพี่ lisa ได้มอบของขวัญให้พี่ lisa ได้ของขวัญจากพี่ lisa มาด้วยนะครับบอกเลยว่านี่คือไอดอลของ canny และพี่ lisa เนี่ยดูโดดเด่นมากๆเวลาอยู่บนเวที canny บอกกับคุณแม่เสมอว่าอยากจะเป็นเหมือนพี่ lisa และพอได้มายืนตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยิ่งภูมิใจในตัวเองที่ได้เดินมาเจอพี่ lisa แล้วก็บอกว่าจะเป็นเหมือนพี่ lisa ให้ได้ จะโด่งดังจะเป็นที่รักของคนทั่วโลกให้เหมือนกับที่พี่ lisa นั้นสามารถทำได้นะครับ แถมยังมีบูมด้วยทุกคนเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย เมื่อพี่ lisa เนี่ยชวนน้องๆนะครับจับมือกันแล้วก็บูม พวกเราจะต้องชายที่สุด แทกุกไลน์แห่งตึกดำนะครับเขาประสานรวมพลังกันแล้ว รับรองเลยว่าไทยแลนด์ของเราจะชายที่สุดแน่นอน ปิดท้ายด้วยคลิปเต้นเพลง lalisa จากน้อง canny นะครับที่มาเต้น cover เป็นพี่ lisa ด้วยสไตล์ของ canny เองบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ถ้าเต้นก็เป๊ะ inner ก็ปังนะครับปายางก็มายืนยันเลยว่าในภายภาคหน้าหรือว่าในโอกาสข้างหน้าเนี่ยน้องจะต้องเติบโตมามีความสวยงามและมีความพิเศษเหมือนกับรุ่นพี่ lisa พร้อมกับจะโด่งดังและแสดงให้ทุกคนเห็นถึงอิทธิพลของ chiquita เองนะครับ และแน่นอนนะครับ chiquita ก็บอกว่าจะเป็นศิลปินที่ได้รับความรักระดับโลก จะเป็นแบบนั้นให้ได้จะทำให้ได้นะครับ พอตั้งใจทำเสร็จปุ๊บสุดท้ายแล้วก็คือจบด้วยความเป็น chiquita จริง ๆ เลย ก็คือแจ๊ะชู 2 นิ้วนะครับก่อนที่จะดิ้ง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 แล้วก็ปิดคลิปวิดีโอไป คลิปวิดีโอนี้นะครับสุดยอดจริง ๆ เลยใครที่เป็นเมนของ chiquita รอคอยกันมานานวันนี้ได้เห็นกันแล้วนะครับ ล่าสุดในตอนนี้ประมาณ4ทุ่ม20 นาทีนะครับยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนพุ่งขึ้นมาถึง 80,000 กว่าเลย ยังลงไม่ถึง 20 นาทีเลยด้วยซ้ำสำหรับคลิปวิดีโอของ chiquita นะครับมา late ไปนิดนึง แต่ว่าทุกคนอย่าลืมเข้าไปดูกดไลค์แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ chiquita กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ชอบตรงไหนปลื้มใจตรงไหนกันบ้างมาบอกกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง